ช่วยด้วยค่ะ มีคนโดนรถชนค่ะ
รถเป็นรอยไหมเนี่ยฮะ
เจ็บหัว
รถเป็นรอยไหมเนี่ย
พี่ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ พี่
ไม่ดูรถเลย
ว้าว เย้
เอ้ยมานะ
มาแล้วพี่ไม้
หนึ่งสองสาม ว้ายน้องแก้วว้าย เฮ้ยเกลลี่มันไปแล้วว่ามันปลิวไปนู่นหมดแล้ว
เฮ้ยจริงแล้วเขาจะไปเก็บเนี่ยอยู่กลางถนนด้วยเฮ้ยพี่ใหม่หนูไปเก็บเอง
ไม่ต้องเกลลี่เดี๋ยวพี่เอาไปเองแค่นี้เองชิวๆ
โอเคโอเค พี่ใหม่สู้ๆนะ
เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย
เฮ้ยทำไมคุณไม่หนี เฮ้ยทำไมออกมาอย่างนี้เนี่ยไม่ดูรถดูทางเลย
พี่ไผ่เป็นอะไรไหมช่วยด้วยค่ะ มีคนโดนรถชนค่ะ
รถเป็นรอยไหมเนี่ยฮะ
เจ็บหัว
รถเป็นรอยไหมเนี่ย
พี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ พี่
ไม่ดูรถเลย
เฮ้ยพี่ไม้เขาหนีไปแล้วอะ
เกลลี่พี่เจ็บหัว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ เป็นไรเกลใหม่เป็นไรอ่ะ
โดนรถชนนะพี่
เอ้าแล้วใครมาขับรถชนแถวเนี้ย
ไม่รู้อ่ะคนใส่เสื้อสีเทาๆอ่ะรถสีแดงดำอ่ะพี่
แดงดำเสื้อเทา
ใช่หัว
พาใหม่ไปที่ร่มก่อนไป
ไปด้วย เจ็บเจ็บ
เกลยกขา
ไม่ เจ็บเอ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
หนักเกิน
เออหัดกินน้อยๆบ้างไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
ไม่ไหว
นักเรียนเป็นอะไรกันเนี่ย ฮะไม่เป็นอะไร
โดนรถชนค่ะ
ครูใหม่มาโดนรถชน
ฮะใครชน
ไม่รู้อะแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นไอ้ไม้อะ
ไหม เกลเธอเห็นไหม
เห็นค่ะมีคนใส่เสื้อสีเทาแล้วก็
ไหนดูสิเนี่ยโอ้
รถสีแดงดำค่ะ
หัวโน เลย
โหครูดูดิน่าจะชนแรงมากหน้าแดงแป๊ดเลยเนี่ย
อุ้ย ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอู้ดูดิเธอเรียกรถพยาบาลดีกว่ายก
เบอร์ 1150ใช่ไหมพี่1150ใช่ไหมพี่
เรียก เบอร์ไหนก็เอาเถอะ
ไม่ 1669
อ๋อ169
ไม่ เป็นยังไงบ้างเนี่ยหายมึนหรือยังเนี่ย
โอ้ยปวดหัวเจ็บมากเลย
โอ้ยหัวโนเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมครับ
โอ้มีเลือดไหมอ่ะ
ลูก
อ๋อ
ไม่มี
มีเด็กโดนรถชนแถวโรงเรียน ตุ๊ดเอ๋ยครับ
โอ้ยเร็วๆก็สิหยกเธอที่พูดช้าจริงๆเลย
ครับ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 ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคครับครับขอบคุณครับ ครูเขาบอกว่าอีกสัก30 นาทีเพราะมีเคสอีกเคสหนึ่งมันเหมือนกันเล้ยครู
โอ ยช้างั้นพาไปห้องพยาบาลก่อนไปรอที่ห้องพยาบาลไป
ไปเลยค่ะ
ห้องพยาบาลไม่ระวังอุ้ยแล้วทำไมมาขี่รถกันในโรงเรียนเนี่ย ฉันนึกว่าหายไปไหนเด็กพวกนี้นี่เลยมา10 นาทีแล้วไม่เข้าห้องเรียน โชคดีแน่
เดี๋ยวเลย
รอบนี้นะถ้าใครโดนหนังยางนะมาสอบกับพี่โอเค
โอเค
โดน อย่าขยับ
โดนมาเลย
ชอบอ่ะตุ้งติ้งอ่ะ เอาดิ
ฉันนึกว่าหายไปไหนเด็กพวกนี้นี่เลยมา10 นาทีแล้วไม่เข้าห้องเรียน แค่มาแอบกระโดดหนังยาง โชคดีแน่
เป็นไง
พวกเธอนี่มันเลยมา10 นาทีแล้วทำไมไม่เข้าห้องเรียน
ใช่อะครูนี่มันพักอยู่ไม่ใช่หรอ
พักที่ไหนพวกเธอเล่นกันไม่ดูเวลาเลยนะเอามานี่เอามานี่
เอามาสาร้อยมา
เอามาปล่อย
โอ้โห
ปล่อย มันเลยมา10 นาทีแล้วพวกเธอทำไมไม่เข้าห้องเรียน ไม่
จะไม่เข้าได้ไงล่ะครูก็เสียงออดก็ไม่ดังปกติมันต้องดังก่อนนะก่อน10 นาที
พวกเธอเล่นกันโดยไม่สนใจเสียงออดไง
ไม่ใช่ไม่สนใจพวกเราไม่ได้ยินจริงๆเลย
ออดดังสนั่นหวั่นไหวพวกเธอไม่ได้ยิน
ครูยังเงียบไหนดัง
เธอเถียงครูเหรอโยกเธอเถียงครูเหรอ
แล้วครูจะโยนใส่หัวผมทำไมเนี่ยผมฟ้องนะผมฟ้องนะ
เล่นกับเขาแล้วไม่เข้าห้องเรียนทำตามพี่ทำไม
แต่ผมไม่ได้ยินนะคะใช่หนูไม่เห็น
ไม่ได้ยินยังไงออด
ไม่มีใครได้ยินสักคนเลยครู
เธออย่าเถียงครู เลยมา10 นาทีแล้วนะ
มันไม่ได้ยินก็พอออกประกาศเมื่อเช้าอยู่ว่าออดมันเสียครูมาไม่ทันนะสิ
ครูไม่เห็นมันเรียกเลย
แล้วทำไมวันนี้ครูน้ำหนึ่งต้องวีนด้วย
แล้วทำไมไม่ดูนาฬิกากันเธอไม่มีนาฬิกากันเหรอ
ครูซื้อให้ไหมล่ะครับคนละเรือนเลย
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่มี
ไม่ได้เอามาค่ะ
นี่
ไม่มีสักอย่างเลยพวกเธอนี่
ผอไม่ให้เอามา
ใช่ค่ะผอบอกว่าเน็ตมันเสียไม่ให้เอามา
ไม่รู้แหละฉันจะยึดอันนี้ของเธอไว้ก่อนเนี่ยหนังยางเนี่ยหนังยางต้นเหตุเนี่ย
ครูยึดไปเถอะก็แค่หนังยางยึดไปเลย
แต่พวกเธอต้องโดนหักคะแนนเข้าสายด้วยคนละ20
อะไรก็หักคะแนน
<laughs>
เราสองคนเหลือเท่าไหร่15
15เลยเหลือ5คะแนนแล้วตอนนี้
ถ้าไม่อยากโดนหักคะแนนนะฉันให้เวลาเธอคนละ5 วินาทีให้ถึงห้องเรียนเดี๋ยวนี้
โอ้โห5 วิเองเหรอ
5 2 1เด็กพวกนี้นี่ใช้ไม่ได้ถึงเวลาไม่เข้าห้องเรียนยึดอย่างเดียวฉันอะพอดีเลยกำลังต้องการลดน้ำหนัก